Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ปัญญาประดิษฐ์ของมนุษย์ ทำให้กางเขนของพระคริสต์หมดฤทธิเดช หนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ด เพราะว่าพระคริสต์ มิได้ทรงใช้ข้าพเจ้าไปเพื่อให้เขารับบัพติศมา แต่เพื่อให้ประกาศข่าวประเสริฐ และไม่ใช่ด้วยชั้นเชิงอันฉลาดในการพูด เกรงว่าเรื่องกางเขนของพระคริสต์จะหมดฤทธิเดช เปาโลถือว่าท่านถูกเลือกแต่งตั้งเพื่อประกาศข่าวประเสริฐของพระคริสต์ และการประกาศของท่าน ไม่ใช่ด้วยถ้อยคำพูดที่ชาญฉลาด ด้วยถ้อยคำสวยหรู คำสูงส่ง คำพูดด้วยสติปัญญาของมนุษย์ เพื่อไม่ให้เรื่องกางเขนของพระคริสต์หมดฤทธิเดช ฤทธิเดชของกางเขนในการประกาศข่าวประเสริฐจะมากหรือลดลง เนื่องจากถ้อยคำของมนุษย์ที่ปรุงแต่งเข้าไป ยิ่งเราปรุงแต่งเรื่องราวของกางเขนด้วยสติปัญญา คำพูดอันชาญฉลาด และวิธีการของเรามากเพียงใด กางเขนก็ขาดฤทธิเดชมากเพียงนั้น ตรงกันข้าม หากเราพึ่งพาพระวิญญาณ และประกาศเรื่องกางเขนตามความจริง เราจะพบฤทธิเดชมากเพียงนั้น เพราะเรื่องกางเขนของพระคริสต์มีฤทธิเดชในตัวเองอยู่แล้ว ทุกวันนี้ เราไม่เห็นคนมากมายสัมผัสฤทธิเดชของกางเขน เพราะว่าคำเทศนา คำสอน คำประกาศ ถูกปรุงแต่งด้วยถ้อยคำสติปัญญาประดิษฐ์ของมนุษย์มากเกินไป เราพยายามที่จะปรุงแต่งเรื่องราวของกางเขน เพื่อหวังว่าผู้คนมากมายจะเข้าใจ รับเชื่อ และเปลี่ยนแปลง แต่เรากลับพบว่า น้อยคนมากที่เขาจะสัมผัสพลังของกางเขน เราจึงมีแต่ผู้เชื่อที่อ่อนแอฝ่ายจิตวิญญาณ และมีคนจำนวนน้อยนิดในคริสตจักร เราต้องไม่พึ่งพากำลังสติปัญญาของเรา แต่เราจะพึ่งพาฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในการประกาศข่าวประเสริฐ เราจะต้องมีความสัมพันธ์ที่แนบชิดสนิทกับพระองค์มากขึ้น เราจะต้องยินยอมต่อการทรงนำของพระวิญญาณ เมื่อนั้น ข่าวประเสริฐของพระคริสต์จะมีฤทธิเดชผ่านชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ